ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ปีใหม่กับคุณยาย
เอาเม็ดลงน้อย
ได้เหรอ สวัสดีค่ะวันนี้มาสวัสดีคุณยาย ให้ของขวัญคุณยายก่อน สวัสดีค่ะ เจอแล้วนะ ยาย สวัสดีปีใหม่
ขอให้โชคดีนะลูกเด้อ
พอยัง จักบาทนะยายจักบาทเอามาเบิ่งดู
โอ้ยเยอะแยะ
เยอะแยะ
เยอะแยะ ใส่ถุง
ให้ยายแข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะ อยู่กับหลานนาน
มันหนาวอย่างนี้มันจะตายแล้ววะแม่ ไปถือไป
ๆถือไปใส่
ถือไปบ้าน
ถือไปบ้านคอย
เอากันนะ
อันนี้ของแม่
สวัสดีปีใหม่
อันนี้ก็
โอ้ย
ของขวัญเด็กๆน้อย
มันอะไร
ขนมเส้นเต็มมือแม่ไง
มันมาในนะปีเนาะ
ยังแสบอยู่
ปากยังยำอยู่
เฮ็ดจังไหนเนาะวันนี้จ้าเลยทานสารกับ
ตาได้จักบาทเอามาเบิ่งดู
มาเบิ้ง
มาเบิ่ง
เขาไปสะใภ้อยู่บ้านพุ่นเนาะ
พ่อใหญ่เดี๋ยวแม่ใหญ่
เบิ่งกันเบิ่งแหละ
โย่
เอามาคือเด้อพ่อไงนี่
โอ้ยมันตกหัวให้เมื่อวานได้นี่มันเป็นเลยเอ้ยขาไปน้ำ หายเจ็บแขนหมดเลย
หลาย
เมื่อวานหายเจ็บแขนหมดเลยว่าต่อหัวเมื่อวาน
เจ้าบดีเลยไปรถกินกะสองทุ่มเลยจ้างลาแปะมาเลย
ไปเล่นนางบ่าย
เออกูให้มาแปะ
ไอ้เรื่องกลมๆมาบ่าย
ให้มาเป๊กหนาวมาเป๊ก
เฮ้ออกให้มาลูก นี่ถ้วยนี่แม่มัน
ให้เรียนจับไปจังหวะนี้เว้ย
วันนี้มาสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่มัน
สวัสดีปีใหม่ขอให้เฮงๆตลอดไป
ตัวรถจะลาเราไปไหม
ไว้ระวัง
ดีปีใหม่สวัสดีลุง
ยาย
ขนมเส้น
ขนมเส้น อันนี้ ไปชื่อยายได้ยายเด้อ ของตา อันนี้ของตา สาธุขอให้ตาแข็งแรงกับยาย ร่ำรวยรวย แต่ยังกินหมูทอด
หมู
นี่ขนมจีนพอดีเห็ดขนม
ว่าจะบ่กินเรามันหนาวโพด
บ่ต้ม
เอ้า ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันวางใด
ฝันว่า เฮาหูเมื่อขึ้น มานั่งมันนี่เพียงไฟเห็นมือตก ว่ามาจากกรุงเทพเป็นแลนเข่าสวนนี่ แล้วสะเลยเอ้ามาหอดแลนเข่าเลยเนาะวะ ไปตอนเช้าเห็นนี่หลีหลับ
ฝันแม่นนะไม่ใช่เนาะ
ฝันให้เล็กยังบ่ได้ถึงกันแน่
ได้อยู่ไม่ใช่ ครับ
ใครลอตเตอรี่เบียร์ใบ
วันนี้ก็ถือ
ที่แรกว่า ซื้อ เอาไว้ ไป
ปีใหม่ เอานะ
สวัสดีปีใหม่เด้อลุงเด้อ
แรงบุญแงงามก็โชคลาภ
ไกลไกลระงวด
โอ้ยเนี่ยมึงพูดใส่เบอร์ให้ตรง
นี่เด้อนี่ซองกูนี่ ตัวอันมันนะนะลุงนะ
คุณตา อายุเท่าไหร่70 80
82แล้วลุง
ปาด
83แล้ว
83แล้วคุณตา เท่เลยวะ เพื่อไอ้หนุ่ม
ทีนึงก็มานี่ไกลแถวอีสานเลย สุรินทร์
เอ้ยถือเลขได้ตุ้มหมูให้ยายใส่
ยายเท่าแล้วกำลังเลยใส่ท้อง
หลายๆงวดหน้าให้หลายๆเด้อ สวัสดีปีใหม่อี
ตอนเป็นสาวไม่ได้ใส่ ตอน
หนูอยากได้สร้อยคอ
ตอนแก่ ดีแล้วล่ะ ลูกหลานจะได้ซื้อ
หนาวไหมยาย
ต้มนี่จะเงียบน้ำหรือแอมเงียบเนาะ
เอามาจากตู้เย็น
ไรครั้งนั้นไรแล้ว หลุดหายเด้อ แต่ทางนี้ก่อน
ยายให้ไปก่อนนะตอนมากูน่ะเตะไปท้องชุบท้องชุบไตไหลบ้าก่อน ไตไหลมาเนี่ยเรา
กุยอัดมาเนี่ยก็เงย
เดี๋ยวกูน่ะ
มาปลามตำ
กูน่ะเตะกูน่ะเตะข้างเนาไตไหลบ้า
ทองระหนัวตรงนั้นอะไร
กดถูกกดรับตอน ดำมันรวย สาธุโอ้ย
ขอให้ถูกหวยเยอะ
จ้าสาธุ
หันมาดูสิ หันมาดูทอง เออ
วงใหญ่โพด
ใช่ องค์มันใหญ่เกิน
น่ายังจำไม่ครีมน่ะ